อ่าครับ นี่ก็เป็นว่านจักจั่นนะครับ ที่ผมได้ไปขุดมานะครับ กับ พระอาจารย์นะครับอาจารย์บิ๊กนะครับ ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็ได้ประมาณปีนึงนะครับ เก็บลืมเลย พอดีมีเวลานะครับ ก็เลย เอาออกมา เคลือบนะครับ เคลือบด้วยยูนิเทนนะครับ เคลือบแข็งด้วยยูนิเทนนะครับ ครับ เคลือบเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะเลี่ยมยังไม่รู้จะมีเวลาไหมนะครับ เพราะงานก็เยอะนะครับ งานยุ่งหลายอย่างนะครับ นี่ครับเป็นว่านจักจั่นนะครับ ได้ไปขุดมาเป็นปีแล้วนะครับ เก็บลืมเป็นปีเลย มีอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยนะครับ มีอยู่สามสิบสี่สิบตัวเหมือนกัน เขางงเลย
สวัสดีครับ ช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูการเลี่ยม งานนะครับเลี่ยมพระเลี่ยมงานโดยการ เลี่ยมเข้า กรอบ นะครับ เลี่ยมใส่น้ำมันนะครับอันนี้ก็คือ เรากดฝาหน้าฝาหลังมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แกนกลางแล้วก็ทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป่า ใสแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ การทำงานของผมนะครับผมก็คือ ผมจะมา เลี่ยมฝาหน้าก่อนนะครับ เลี่ยมฝาไว้ด้านนี้ก่อนนะครับโดยการ เดินน้ำยาปกตินะครับ โดยการทำงานปกติเดินน้ำยาปกติ ทุกอย่างเรา ด้านหน้านะครับ เราก็จะทำเป็นปกติ เหมือนเราเลี่ยมพระทั่วไปนะครับ เราเลี่ยมพระทั่วไปปกติเลย เติมน้ำมันแป๊บ อ่าครับ ก็คือเราเดินน้ำยาปกตินะครับ ฝาหน้าเราก็เดินน้ำยา เป็นปกติตามสไตล์ของเราเลยนะครับ เราเลี่ยมแบบไหนก็เลี่ยมแบบนั้นครับ ก็เหมือนเราเลี่ยมกันน้ำปกติอะครับ นี่คือเดินฝาหน้านะครับเราเดินฝาหน้าเราก็เดินปกติกับการเราเลี่ยมพระทั่วไปนะครับ แล้วก็ อีกฝาหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียมทำความสะอาดไว้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำยาเซตตัวประมาณ สองถึงห้า นาทีนะครับ อ่าครับเมื่อเราได้ ฝาหน้ามาแบบนี้แล้วนะครับอันนี้เราก็จะนำชิ้นงานนะครับ นี่ผมจะเรียกไปบ้านจักรจันทร์นะครับมาวาง ชิ้นงานในการเลี่ยม ลักษณะการเลี่ยมไอใส่น้ำมันนะครับเราจะไม่ซีเรียสเรื่อง ที่ว่างานจะดิ้นได้ไม่ดิ้นได้นะครับ เรื่องนั้นเราจะไม่นั่นแล้วก็นำ ฝามาปิดนะครับ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเราไม่ซีเรียสเรื่องงานดิ้นได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันจะเป็นตัว ไอ้ประคองชิ้นงานนะครับ ทีแรกเลยเราก็จะเลี่ยมเหมือนปกติไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ หรือจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะปิด เดี๋ยวผมจะไล่ด้านบนก่อนนะครับ นะครับ ก็เล็งจุดมาร์กเราให้ตรงนะครับ แล้วก็เดินน้ำยาไปนะครับ แล้วก็หนีบไปปกตินะครับ ตัวนี้เราจะเหลือไว้ด้านบนนะครับ ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ปุ๊บเราก็จะ เดินน้ำยานะครับ ปุ๊บนะครับมันก็จะหนีบไล่ขึ้นมา ปุ๊บนะครับ กดฝาไว้หนีบไล่ขึ้นมา ให้มันเหลืออยู่ตรงบริเวณที่เราเสียบนะครับเสียบเหล็กนะครับ แล้วเราก็เอาใบมีดออกนะครับเอาใบมีดออกเลย งัดขึ้นก็ได้นะครับงัดขึ้นแล้วก็ไล่น้ำยาเลยปุ๊บ แต่พอเวลาจังหวะเรางัดขึ้นตรงนี้นะครับ เข็มหาย รีบไปไหนปุ๊บแป๊บนึง เอา นะครับพอเราดันขึ้นนะครับเอาเข็มก่อน ขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็จะเสียบเข็มเข้าไปนะครับ ก็ดันตัวนี้จะมาปิดนะครับเพื่อไล่น้ำยาให้แห้งนะครับด้านข้างให้แห้งนะครับ ก็เอาอันนี้ออกนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยให้เซ็ตตัวนิดนึงนะครับก่อนที่จะใส่น้ำมันนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะไปเลอะแล้วจะทำให้กันน้ำไม่ได้นะครับเราปล่อยเซ็ตตัวแป๊บนึง อ่าครับเมื่อเราปล่อยน้ำยาให้น้ำยาเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะครับอันนี้ ตรงเข็มนะครับเราก็จะเอาสลิงที่ว่าเราใส่น้ำมันนะครับมาเสียบนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับใส่ให้แน่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำยานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม น้ำยาก็จะค่อยๆมานะครับ มันจะมาได้ช้านะครับเพราะว่าอากาศด้านในมันจะดันกันกับสลิงกับเข็มเรานะครับ ค่อยๆนะครับเนี่ยครับน้ำมันก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ ค่อยๆถนัด แล้วก็ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็เดินไปแบบนี้นะครับปล่อยค่อยๆให้น้ำมันเดินไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับจะขึ้นมาแล้วนะครับ งานพวกนี้ใจร้อนไม่ได้นะครับ สลิงก็อ่อน ไอ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะดูตอน จบทีเดียวเดี๋ยวตอนปิดทีเดียวนะครับแป๊บนึง
อ่าครับ นี่ก็เป็นว่านจักจั่นนะครับ ที่ผมได้เคลือบ ด้วยยูริเทนเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็ นำมาเลี่ยมนะครับ ลองมาเลี่ยมใส่น้ำมันจันดูนะครับ ประมาณเจ็ดชิ้นนะครับ ลองเลี่ยมดูนะครับ ส่วนเรื่องกันน้ำเข้าเข้าไม่ได้นะครับ เพราะข้างในก็ออกไม่ได้เหมือนกัน หมดปัญหาเรื่องกันน้ำนะครับ เพราะน้ำอยู่ข้างในแล้วขังไว้แล้ว ส่วนราคาเดี๋ยวติดต่อสอบถามกับพระอาจารย์ก่อนนะครับ ว่าจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งนะครับ